อ่านให้ฟัง by She นำเสนอรายการ คติธรรมก่อนนอน ออกอากาศทุกวันเวลา 21 นาฬิกา จากหนังสือ ความสุขเล็กๆก็คือความสุข โดยวิน เลียววาริณ ตอนที่ 16 ซื่อกินไม่หมด ทุกครั้งที่อ่านข่าวศาลพิพากษาลงโทษคนข้อหาคดโกง ผมมักนึกถึงคำโบราณของไทยบทหนึ่ง นั่นคือ ซื่อกินไม่หมด คดกินไม่นาน คำพังเพยนี้แปลว่าคนที่ซื่อสัตย์ย่อมมีคนไว้ใจและนับถือ ยากที่จะอดตาย ส่วนคนคดโกงก็สบายแค่ช่วงที่ยังไม่มีใครจับได้เท่านั้น มันเป็นโคตรแห่งความจริง ความโลภเป็นสิ่งเลวร้ายที่สุดของมนุษยชาติ จุดเสื่อมทั้งหมดของสังคมก็ล้วนมาจากคำคำนี้ แต่วันแล้ววันเล่าสังคมเราปลูกฝังคนให้โลภโดยไม่รู้ตัว เราแสดงชีวิตของคนรวยที่มีความสุขสบาย และคนรวยทำอะไรก็ไม่น่าเกลียด มันกลายเป็นค่านิยมที่ใครๆจดจำฝังในจิตใต้สำนึก แล้วตั้งเป้าหมายในชีวิตไว้ที่ความรวย เมื่อเป้าหมายคือความรวย หลายคนก็กล้าทำอะไรก็ได้เพื่อบรรลุเป้าหมายนั้น ความซื่อสัตย์กลายเป็นความเชยคร่ำครึ ความโลภคือโซ่ตรวนที่พันธนาการเราทีละชั้นทีละชั้น บางคนไม่ได้โกงใคร แต่ทำบุญทำทานด้วยความโลภ หวังผลตอบแทนจากเทวดา ก็เป็นโซ่ตรวนอีกอย่างหนึ่ง ผลการตัดสินคดีความต่างๆเหล่านี้ น่าจะทำให้ใครที่กำลังคิดหาช่องรวยทางลัด ให้คิดใหม่ทำใหม่ เพราะมันไม่คุ้มจริงๆ ฐานะไม่ดีนักแต่เป็นอิสระไปไหนมาไหนได้ตามสบาย ย่อมดีกว่ามีทรัพย์มากมายแต่อยู่ในคุก มีเงินแต่ไม่ได้ใช้ มีลูกมีหลานก็เน้นเรื่องนี้เป็นพิเศษ เพราะค่านิยมของสังคมเรื่องความอยากรวยนี่มันแย่จริงๆ ซื่อแม้ไม่รวยแต่สบายใจกว่าเยอะเชื่อเถอะ ขึ้นศาลไม่สนุกหรอก ตัวอย่างมีมากมาย ชีวิตของการถูกจับได้นี้คือนรกนั่นเอง ที่สำคัญคือมันทำลายทั้งครอบครัว ตัวอย่างคลาสสิกคือนายรักเกียรติสุขธนะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข เขาเป็นรัฐมนตรีคนแรกที่ต้องโทษจำคุกในคดีทุจริตรับสินบน เขาหนีใช้ชีวิตเหมือนอยู่ในนรก หลบหลบซ่อนๆ แต่ก็หนีไม่ได้นาน หลังจากออกจากคุกก็ก้าวเข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์ พระรักเกียรติรักขิตธรรมโมให้สัมภาษณ์ว่า ก็เอาชีวิตของตัวเองมาเป็นตัวอย่างว่ามันผิดพลาดยังไง ชีวิตเราเจริญก้าวหน้ามาทางด้านการเมือง ประสบความสำเร็จพอสมควร อายุก็ไม่มาก วันหนึ่งเราหลงไหล เราตกอยู่ใต้กิเลส ตกอยู่ในการครอบงำของอบายมุขต่างๆ สิ่งเหล่านี้มันเป็นความเสื่อม อยากให้คนทั้งหลายรู้ว่าถ้าเราใช้ชีวิตด้วยความประมาทอาจตกอยู่ภายใต้การครอบงำของกิเลสที่พอกพูนขึ้น ก็ทำให้เราอยู่ในอบายมุข ขณะอยู่ในอบายนั้นก็มีความสุข ได้กินเหล้า มีผู้หญิงหลายคน เที่ยวเล่นการพนัน แต่มันเป็นความสุขที่ไม่ยั่งยืน เดี๋ยวก็เสื่อม ทำให้ชีวิตเราตกต่ำ 5 ปีที่อยู่ในเรือนจำก็ได้เห็นมาหมด เหมือนเราตกนรกทั้งเป็น เมื่อก่อนเรามีหมด อยากได้อะไรก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้เราติดคุก ไม่มีอะไรสักอย่าง แม้แต่ครอบครัวก็แตกสามัคคี ผลกระทบมันโดนกับตัวเราเอง และคนที่อยู่รอบข้างเราด้วย คนที่มันผิดพลาดพลั้งเผลอไป มันก็พังทลายหมด นักข่าวถามว่าชีวิตที่ผ่านมาจนถึงวันนี้รู้สึกอย่างไรกับสิ่งที่เกิดขึ้น คำตอบคือ เสียใจไม่รู้ธรรมะพระพุทธเจ้า ถ้ารู้เราคงไม่ติดคุก กลับมาติดตามรับฟังคติธรรมก่อนนอน จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในคืนพรุ่งนี้ สำหรับคืนนี้ขอทุกท่านหลับเป็นสุข ฝันดี ราตรีสวัสดิ์